ก่อนอื่นขอบคุณช่อง 7 ตลอดเวลาที่ผ่านมานะฮะขอบคุณจริงๆครับไม่ได้แบบสร้างภาพนะฮะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจช่อง 7 ขอบคุณคุณกิตรัตนรักษ์ครับประธานช่อง 7 เป็นบุคคลที่ผม รักและศรัทธา แล้วถือว่าเป็นไอดอลคนหนึ่งนักธุรกิจที่ผมรู้สึกภูมิใจ ผมเคยเจอท่านผมรู้สึกว่าท่านเป็น role model ที่น่าสนใจ แล้วก็ขอบคุณพี่หน่องครับแล้วก็ขอบคุณคุณสลันประธานบอร์ดในสมัยที่เราก้าวเข้ามาเมื่อ7ปีที่แล้ว นะครับที่พาผมเดินมาที่นี่ <coughs> แล้วก็ขอบคุณหลายๆท่านที่ให้ความเมตตามาตลอด จนผู้บริหาร คนใหม่ล่าสุดซึ่งนโยบายอาจจะไม่สอดคล้อง เราส่งจดหมายถึงท่าน โดยตรงทุกครั้ง ท่านไม่เคยมาร่วมงานสักครั้ง นะฮะแม้กระทั่งวันนี้เนี่ย ท่านไม่มาแต่ท่านก็ไม่ได้ส่งตัวแทนท่านไม่ feedback เลย ท่านไม่ได้ให้ใครโทรกลับมาหากองงานเลย ทีมงานเลยอย่างเช่นเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงโดยที่มีการมาบอกเมื่อมีการให้สัญญาไปแล้วเนี่ยบางทีผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน นะ Grand Rising Star ปีล่าสุดทางช่องยังไม่ได้เซ็นสัญญา ทั้งที่ตอนเริ่มต้นโปรเจกต์เนี่ยก็คือเป็นนักแสดงในสังกัดแต่พอใกล้ประกวดก็ได้มีการบอกมา เป็นคำพูดผ่านบุคคลกลางว่าอย่าพูดว่าเป็นนักแสดงในสังกัดเพราะว่ายังไม่แน่ใจ โอเคแต่ก็ให้ครับก็ให้เงินครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นเรื่องของนโยบาย แต่น้องส้มโอผมถามทุกท่านสิครับณขณะนี้น้องส้มโอมีผลงานเพราะผมเอาไปฝากค่ายละคร ซึ่งใครๆก็ชอบแล้ววันนั้นเนี่ยทุกคนไปคัดเนี่ยก็ไม่ใช่เด็กแล้ว ผู้จัดการฝ่ายดูแลศิลปินของช่องนะฮะผู้กำกับมือดีนะฮะลูก พี่เอกนะฮะแล้วก็รวมถึงพี่คุณหนิงปณิตาเวียทุกคนลงมติแล้วคนนี้เหมาะที่สุดแต่เมื่อเราทวงถาม ก็แค่คำพูดเดียวว่า ไม่เหมาะสม แล้วเราทำไปเพื่ออะไรอะครับ นะฮะไม่เหมาะสมเราก็บอกเอ้ยมันคงไม่ใช่อ่ะครับแต่ว่าท่านจะใช้หลักการอยู่เสมอว่าท่านมีคณะท่านมีคณะที่พิจารณาคณะที่พิจารณาก็ไปพิจารณาหน้างานกับเราแล้วอะ และอีกอย่างหนึ่งการให้มติอะไรแล้วเนี่ยผมว่านะเราต้องให้ใจประชาชนก่อน คือมันเปลี่ยนมาเราก็พยายามเปลี่ยนให้เปลี่ยนมาก็พยายามเปลี่ยนให้แต่เมื่อดูส้มโอ ท่านก็บอกว่ายังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ไม่ได้ก็ไม่เสร็จ ก็ไม่ให้งานจนถึงขณะนี้
โกรธไหมคะที่แบบว่า
ไม่มันไม่ได้โกรธหรอกครับมันทำงานไม่ได้ไงฮะมันทำงานไม่ได้ คนในวงการบันเทิงเขาไม่ทำกันแบบนี้ เราไม่ได้บอกว่าเราจะเป็นนางเอก เป็นอะไรก็ได้ เป็นคนใช้ก็ได้แต่มันดูไม่เหมาะสมไปซะทุกอย่างผมก็บอกว่า ในปีนี้จะยังไง Miss Grand Rising Star ผมก็บอกว่า ขออีกปีได้ไหมครับแล้วเราไปเลือกด้วยกันอย่างที่ ท่านคิดว่ามันเป็นสเปคท่านท่านก็บอกเพียงแค่ว่าอ๋อไม่จำเป็นหรอกค่ะที่ผ่านมามันใช้งานไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำต่อ หลายๆครั้งเนี่ย ท่านจะตำหนิโดยที่ท่านไม่รู้จริง ซึ่งทำให้ผมเวียนหัว อย่างเช่นผมเคยถูกตำหนิเมื่อปีที่แล้ว เรื่องของมิสแกรนด์ขอนแก่น ที่ใช้ ชุดประจำชาติเป็นไดโนเสาร์ ท่านบอกว่ามันไม่ดีมันใช้ไม่ได้ทำไมเอานางงามขึ้นมาขี่บนไดโนเสาร์ ผมประชุมกันมีลูกน้องด้วยเข้าไปประชุมที่ช่องหลังจากเสร็จงานผมถูกตำหนิใหญ่เลยแล้วก็ตั้งโต๊ะตำหนิผมทั้งที่กระแสดีมากๆผมก็เลยต้องเพลย์ภาพให้ท่านดูต่อหน้าคณะกรรมการและคณะของผมว่าน้องไม่ได้ขี่ไดโนเสาร์ น้องเดินอยู่กับพื้นสองขา ไอ้ตัวขาที่ขี่คือขาหุ่นฟาง คือมันมีความรู้สึกว่าท่านไม่ได้รู้จริงอ่ะแล้วท่านมาตำหนิผมไปเรื่อยๆแล้วท่านไปบอกใครต่างๆนานาแล้วท่านถึงขนาดเรียกผมมาตำหนิ จะให้ผมพยักหน้าว่าใช่ขออภัยขอโทษท่านก็คงจะเมตตาและรักผมแต่คนอย่างผมไม่ใช่ครับผมขึ้นภาพเลยครับ นางงามไม่ได้ขี่นะครับท่าน นางงามเดินอยู่เห็นไหมครับเพภาพวิเดินเลยฮะท่านก็ยังมีปฏิกิริยาที่แปลกออกไปอีก แล้วทำไมต้องไดโนเสาร์มันใช้ไม่ได้เลยความงามกับไดโนเสาร์มันใช้ไม่ได้บอกท่านครับ ไดใช้ไม่ได้บอกท่านครับ ไดโนเสาร์คือสัญลักษณ์ของขอนแก่น มันเป็นสัญลักษณ์ของขอนแก่นและประเทศไทยมีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่เดียวในประเทศไทยและในโลกมันจึงเป็น สิ่งที่ทุกคนลงมติจากผู้ว่าราชการจังหวัดให้ใช้แบบนี้ ท่านก็อารมณ์เสีย นะฮะแล้วท่านก็ไม่รู้ว่าชุดนี้ชนะ แล้วผมก็เลยต่อท้ายว่าเราชุดนี้ชนะด้วยนะครับท่านก็ทำหน้าเซอร์ไพรส์ ท่านก็ทำหน้าชนะได้ไง อ๋อผมไม่ได้ตัดสินครับใช้ก็จากคะแนนโหวตทั่วทั้งประเทศน้องได้ 200,000 กว่าคะแนนน้องชนะ1 ใน 5 ชุดเอาเป็นว่าตอนนี้ผมเป็นอิสระ Miss Grand Thailand เป็นอิสระครับ จะถ่ายทอดที่ไหนก็ได้ผมเชื่อมั่นว่า ช่องอ่ะ เป็นสถานีที่ทรงเกียรติผมเคารพมากช่อง 7ผมเคารพคุณกิตมากและทีมงานพี่ๆหลายคนในช่องเพื่อนๆสื่อมวลชนในช่องชอบมาก มีความสุขมาก แต่ผู้บริหารท่านใหม่เนี่ย ท่านมีมุมมองที่ เราไม่สามารถจะไปต่อได้อะเพราะเนื่องจากว่าท่านมีมุมมองเหมือนไม่ใช่ entertainment น่ะไม่ใช่ความผิดของท่านนะแต่เพียงแต่ว่า เรื่องของการทำงานมันเป็นเรื่องของจะต้องแชร์ โดยเฉพาะ entertainment ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ เวลาเราถามอะไรไป มันก็ มันหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้อย่างเช่น น้องตังเม Miss Grand Rising Star เมื่อปีที่แล้วตามสัญญาก็จะต้องเซ็น3ปีพอจะเซ็นท่านบอกขอเหลือ1ปีอันนี้คือมาบอกตอนจะเซ็น มันก็ผิดปกติแต่เราก็ต้องยอมรับแต่เมื่อเซ็น1 ปีเราก็ได้ละครซิทคอมเรื่องหนึ่ง เรื่องต่อไปอีก2เรื่องใส่เป็นนางเอก ไป fitting แล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยไม่ใช่ไป cast นะ ไป fitting ผ่านแล้วไปถ่ายภาพนิ่งส่งบทมาแล้วผมอ่านบทหนึ่งในนั้นก็คือมังกรเจ้าพระยาที่กำลังฉายอยู่เป็นนางเอก แล้วก็ขอให้กลับมา fitting ขณะนั้นน้องไปมาเลเซียเนื่องจากไปประกวด Miss Tourism International ผมอุตส่าห์ขอกองบินเช้าเย็นกลับเพื่อมาถ่ายโปสเตอร์ แล้วก็มา cancel น้องวันอังคารถ่ายวันเสาร์ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ cancel ภายในอาทิตย์เดียวซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วผมก็ไปสวัสดีท่าน ที่ตึกท่านแล้วก็สวัสดีปีใหม่ <coughs> ผมก็ถามดีๆอ่ะ บอกว่า น้องมีอะไรผิดพลาดบ้างหรือเปล่าผมจะได้เอาไปปรับปรุงน้องอ้วนไปไหมน้องดำไปไหมน้องมีอะไรหรือเปล่าหรือน้องเล่นไม่เก่ง หรือยังไงเราจะได้แก้ไข ท่านไม่ได้ตอบอะไรอ่ะท่านบอกว่าไม่ใช่หมายความว่า cast แล้วจะได้ทุกคน ซึ่งผมก็อยากจะอธิบายต่อว่ามันไม่ใช่ cast นะครับท่านอาจจะใช้ศัพท์ผิดก็ได้ นี่มันคือเสร็จแล้ว นัดคิวแล้วถ่ายที่ไหนโลเลอมาหมดแล้วและเปลี่ยน4 วัน 5 วันก่อน ท่านก็ไม่ค่อยพอใจท่านก็บอกว่า ถ้าถามเยอะอะไรเงี้ยเรื่องมากเงี้ยทำงานยากนะ ผมก็แล้วผมจะทำยังไง ผมก็เลยถามว่าผมอยากรู้จริงๆครับผมอยากจะช่วยช่องพัฒนาบุคลากรถ้าน้องเนี่ยทำอะไรที่แบบยังขาดหรือยังไม่ perfect ให้บอกผมว่าผมจะได้ดูแลน้องต่อไปการแสดงหรือผิวพรรณหรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้บอกผมได้ท่านตอบผมว่าอะไรรู้ไหมฮะ ไม่มีออร่ามั้งคะดิฉันไม่ว่างแล้วก็กลับเลยฮะสุดท้ายก็ต้องขอบคุณอีกครั้งสำหรับคุณกิตรัตนลักษณ์เป็นไอดอลของผมเลยผมบอกเลยถ้าเกิดไม่มีผู้บริหารท่านนี้เมื่อไหร่อาจจะสนใจกลับไปก็ได้นะครับมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นนโยบายของช่องที่ผมรับไม่ได้มีอีกหลายเรื่องครับ มันอย่าบอกของช่องเลยของท่านแล้วกันนะฮะ เมื่อ2 เดือนที่ผ่านมา ท่านเปลี่ยนระบบ ท่านจะจ่ายเงินตรงกับศิลปิน ผมก็เข้าไปคุยเรื่องนี้ว่า บริษัทผมกำลังจะเป็นบริษัทในอนาคตอาจจะเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แล้วเราทำงานในรูปแบบขององค์กรเราเสียค่า PR เสียค่า AR เสียค่าผู้ช่วยเสียรถเสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตามศิลปินแล้ว ความชัดเจนคือก็ทำเหมือนเดิมเราจะได้ควบคุมศิลปินได้ไม่งั้นนะศิลปินรับเงินตรงกับช่องแล้วเราจะไปควบคุมศิลปินได้ยังไงก็นึกว่าท่านจะเข้าใจท่านก็บอกว่าก็มีผู้จัดการดาราบางคนได้เงินไปแล้วไม่ให้นักแสดงครบก็เลยเปลี่ยนกฎมันเลยผมก็เลยถามว่าขอโทษนะครับ คนไหนที่มีปัญหาแค่คนก็เรียกคนนั้นมาคุยอย่าถึงขนาดต้องเปลี่ยนทั้งระบบอยากให้ท่านรู้ว่าวงการบันเทิงอย่างไงต้องมีเอเจนซี่และบริษัทต้นสังกัด ขอโทษนะถ้าเกิดสมมติคุณเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วคุณจะซื้อพรีเซนเตอร์สักคนหนึ่งเวลาพรีเซนเตอร์มาถ่ายงานคุณแล้วคุณจะจ่ายเงินโดยตรงกับพรีเซนเตอร์เหรอครับไม่แต่มันไม่เป็นระบบมันทำงานไม่ได้อันนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่แย่มากกับการ management แล้วเราถ้าเกิดสมมติว่าผมคุม นักแสดงไม่ได้ นักแสดงไม่เอาเงินมาคืน ตอบว่าไงรู้ไหมฮะ ก็ไปฟ้องเอาตกลงท่านไม่ได้รักนักแสดงเลยเหรอครับให้เจ้าของต้นสังกัดไปฟ้องนักแสดงตีกัน แล้วท่านเอา safety คนเดียวเลยเหรอฮะ มันไม่ถูกฮะทำงานต้องไปด้วยกันและ win-win ครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติมันมีปัญหาอย่างนั้นก็เรียกคนที่มีปัญหามาคุยสิครับหรือทำทัณฑ์บนไว้ หรือทำอะไรก็ได้เป็นกรณีไปเมื่อเดือนที่แล้วก็บังคับให้ผมต้องเซ็นยอมไม่งั้นค่าตัวไม่ออกให้น้องผมก็เซ็นยอมไปนะแต่ว่าโอเคใครจะทำงานแบบนี้ได้ล่ะครับคุณทำไหมล่ะถ้าคุณมีดาราแล้วคุณคุมดาราไม่ได้คุณจ่ายไม่จ่ายเงินกับคุณคุณตั้งบริษัทมาทำไมฮะต้องไม่ ช่องไม่ชี้แจงหรอกครับช่องน่ารัก เจ้าของช่องก็น่ารัก มันอยู่ที่บุคคลที่มาดำรงตำแหน่งเท่านั้นแหละ ที่มีวิสัยทัศน์ ไม่เหมือนนักโทรทัศน์